วันนี้พาณิชย์พาไปโดยกลุ่มส่งเสริมการประกอบธุรกิจการค้าและการตลาด พาไปรู้จักกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปข้าวบ้านโพตาก อยู่ที่ตำบลโพตาก อำเภอโพตาก จังหวัดหนองคาย มีสมาชิกกลุ่มประมาณ สามสิบ ราย เป็นกลุ่มร่วมสืบสานภูมิปัญญาพื้นบ้าน ด้วยการปลูกข้าวคุณภาพ ที่เป็นอาหารหลักของคนไทย ข้าวที่เราเห็นในวันนี้ไม่ใช่เพียงแค่ทุ่งนาธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ของอนาคตที่ยั่งยืน เป็นรากฐานแห่งวัฒนธรรม และวิถีชีวิตที่ผูกพันกับคนในท้องถิ่น และสืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน ซึ่งกลุ่มได้ปลูกข้าวด้วยความตั้งใจ ตั้งแต่การเพาะปลูก การดูแล ไปจนถึงการเก็บเกี่ยว นำมาแปรรูปข้าวเป็นผลิตภัณฑ์ข้าวอินทรีย์ ได้แก่ข้าวกล้อง ข้าวหอมมะลิแดง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวสีสหาย และข้าวหางงอก จำหน่ายและสร้างรายได้ให้กับกลุ่ม ในชื่อ ข้าวสาวไทยพวน โดยเฉพาะกลุ่มนี้ขึ้นชื่อในเรื่องการผลิตข้าวฮางในจังหวัดหนองคาย ซึ่งสมาชิกได้ศึกษาดูงานจากจังหวัดสกลนคร และนำมาต่อยอด ข้าวหางงอกเป็นข้าวสารแปรรูปที่ผลิตตามกรรมวิธี โดยการนำเอาข้าวเปลือกมาแช่น้ำไว้ และนำมาบ่มในภาชนะ เพื่อกระตุ้นให้ข้าวมีรากงอกประมาณ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร แล้วจึงนำมานึ่ง เพื่อเก็บสารอาหารให้คงไว้ แล้วนำข้าวเปลือกไปตากแดดให้แห้ง และนำไปสีโดยเครื่องสีข้าวกระเทาะเปลือก ทั้งนี้การนำข้าวเปลือกมาแช่น้ำ เพื่อกระตุ้นให้เกิดการงอกของข้าว จะทำให้ผลิตสารชนิดหนึ่งขึ้นมา คือสารกาบา ซึ่งเป็นสารอาหารที่มีประโยชน์กับร่างกายที่มีส่วนช่วยในเรื่องของความจำ